ขอเจริญพรญาติโยมทุกท่านสำหรับวันนี้เป็นวัน Earth Day หรือวันคุ้มครองโลก 22 เมษายนของทุกปีนะเจริญพร เรามีวันนี้ก็เพื่อสร้างความตระหนักแล้วก็ลงมือทำด้วยกันเพื่อให้ทุกคนรู้ว่า Earth Day แล้วจริงๆ มันคือ Our Day และ Every Day จริงๆ วันทุกวันเป็นวันที่เราจะทำเพื่อให้โลกนี้น่าอยู่ขึ้น สิ่งแวดล้อม ภาวะโลกร้อน ถ้าเกิดเรามัวแต่รณรงค์ไปแต่ละวัน แต่ไม่ลงมือทำทุกวัน สุดท้ายเราจะหนีจากภาวะโลกร้อนไปไม่ได้ ฉะนั้นชวนทุกท่านมาร่วมกันทำให้โลกนี้เป็นโลกที่น่าอยู่ขึ้น อาจจะเริ่มด้วยสิ่งง่ายๆ ก็คือเรื่องของการลดการใช้ single use plastic พลาสติกที่ใช้หนเดียวทิ้ง การมาร่วมกัน recycle สิ่งที่อะไรคนมา reuse ได้ ก็ลองทำหรืออย่างน้อยที่สุดขอให้สร้าง awareness เกี่ยวกับทุกสิ่งที่เราทำดีหรือชั่วมากหรือน้อยส่งผลต่อตัวเราเอง และโลกใบนี้เสมอ ฉะนั้นมีพุทธศาสนสุภาษิตว่าโลโกปฐมิกาเมตตา เมตตาธรรมค้ำจุนโลก วันนี้อาตมาอยากจะมาชวนในวัน Earth Day Our Day Every Day ว่าโลโกปฐมพิกัง อัมหากังกระนัง การกระทำของเรานั่นแหละ มือของเราจะคุ้มครองโลกนี้ได้ เจริญพรวันคุ้มครองโลก และขอให้โลกคุ้มครองเรา เจริญพร